สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับ จะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ หน้าจอ Customer Display ในการผ่านโปรแกรมเขาเรียกว่า POSPOS Extra นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับที่มีโลโก้มีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม POSPOS Extra ได้นะครับ โดยการไปที่เขาเรียกว่าเจ้าตัวนะครับ App Store เจ้าตัวโปรแกรม POSPOS Extra เนี่ยสามารถทำเป็นหน้าจอ Customer Display หน้าจอที่ สอง ของลูกค้าได้ สามารถดาวน์โหลดนะครับได้ทั้งบน Android แล้วก็บน iOS นะครับ คนไหนที่มีมือถือ Android หรือแท็บเล็ตนะครับเก่าๆนะครับ iPad หรือแท็บเล็ต Android เก่าๆ หรือมือถือเก่าๆนะครับ ก็สามารถนำมาประยุกต์เป็นหน้าจอที่ สอง ได้เลยนะครับ ก็ทำการเปิดมันขึ้นมา ในการเปิดครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะให้เราทำการล็อกอินแล้วก็ใส่ Account ของร้านค้าเราเข้าไปนะครับ หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งค่านะครับระหว่างระหว่างที่รอออเดอร์เนี่ยจะให้มันขึ้นอะไร อันนี้ผมตั้งค่าให้มันวิ่งไปที่เว็บไซต์ของทาง POSPOS dot co นะครับ คราวนี้เราจะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับของ POSPOS ได้ไง ก็ต้องบอกงี้ครับในกรณีเนี่ยอุปกรณ์ POSPOS ฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับ จะเป็น iPad นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตระกูลของ iOS ตัวโปรแกรม POSPOS เราเนี่ยรองรับทั้งบน iOS Android นะครับ แล้วก็ Windows นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับหน้าจอฝั่งลูกค้าแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อทำนี้ครับ ให้ไปที่หน้าแรกก่อนนะครับ มาที่ไอคอนนี้นะครับ กดตั้งค่าครับ จากนั้นมองหาเมนูด้านล่างนะครับ ที่ชื่อว่าเชื่อมต่อ Customer Display ครับ กดครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาให้เรากรอกหมายเลข ไอ พี address นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ POSPOS นะครับ แล้วก็หน้าจอฝั่งลูกค้าเนี่ยให้อยู่บนเขาเรียกว่าเราเตอร์หรือ Wi-Fi วงเดียวกันนะครับ ในกรณีนี้เราจะรู้ ไอ พี ของเครื่องนี้ได้ไงนะครับ เรากดมาที่เครื่องหมายเฟืองครับนะครับ จากนั้นกดมาตรงนี้นะครับ จริงๆผมขออนุญาตกดเป็นที่หน้าแรกก่อนแล้วกัน ตอนเราเปิดโปรแกรมมาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นหน้านี้ ให้กดมาที่เมนูนี้ครับนะครับ แล้วกดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอดีมันเชื่อมต่อแล้วผมขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ มันพอดีมันเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนทำไปดูใหม่อ่ะพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้กดไปที่หน้านี้นะครับ มันจะมีเจ้าตัวหมายเลข ไอ พี ปรากฏให้เราเห็นในตรงนี้เลย เราก็เพียงแค่กรอกหมายเลข ไอ พี ตรงนี้นะครับ กับตรงบริเวณนี้ให้เหมือนกัน กรอกเสร็จปุ๊บกดบันทึกครับ กดดันเข้ามาที่หน้าขายนะครับสำหรับการขายครั้งแรกของวันนะครับ เราอาจจะต้องกดเมนูนะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่าหน้าจอ Customer นะครับ หน้าจอลูกค้า เพื่อมันทำการเขาเรียกว่าซิงค์ข้อมูลก่อน ซึ่งจะทำแค่ครั้งเดียวต่อวันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มสามารถทำออเดอร์แล้วครับ ก็จะเห็นว่าเวลาผมกดออเดอร์นะครับ มันก็จะมาปรากฏที่ตรงนี้นะครับ อย่างเคสนี้ผมจะทำการชำระ สามพัน บาทนะครับ จะต้องมีเงินทอน ก็จะทำการโชว์ข้อมูลนะครับ เงินทอนฝั่งลูกค้าให้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งสองหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่คล้ายๆกันนะครับ คราวนี้ประโยชน์ที่จะได้เนี่ยมันก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นพวกของ เอ่อ กรณีเราต้องการโชว์พวก คิว อาร์ code อะไรพวกเนี้ยนะครับ ที่ตรงเนี้ยเวลาเลือก คิว อาร์ code เนี่ยมันก็จะปรากฏที่ตรงนี้ด้วย หรือจะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อระบุนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่า สมาชิกก็สามารถทำได้ครับ ซึ่ง เอาละ อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ จริงๆตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะวางเป็นลักษณะแบบแนวนี้ก็ได้ด้วยนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบแนวนอนนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้นะครับ มือถือเครื่องเก่าๆที่อาจจะไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่าง นะมีประสิทธิภาพนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งบน Android แล้วก็ iOS แล้วก็ Windows ในกรณีการการตั้งค่าของเครื่อง Windows และ Android นะครับทำยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าในกรณีเนี่ยฝั่งของเจ้าตัวโปรแกรม POSPOS Extra นะครับ ก็ย้ำว่ารองรับทั้งบนนะครับ Android แล้วก็บน iOS นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็ทำเหมือนกันหมดนะครับ การเปิดโปรแกรมการเข้าไปทำเหมือนกันหมดนะครับ แต่ตรงนี้เครื่อง Windows เครื่อง iOS เครื่อง Windows เครื่อง Android เครื่อง iOS เนี่ยจะต้องมีวิธีการตั้งค่าที่อาจจะแตกต่างกันนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดู โอเคครับ ถ้ามีคำถามยังไงก็ฝากเขาเรียกว่า แอดไลน์เข้ามานะครับ ที่ at sign POS POS นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ก็ในเคสนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ เจ้าตัวโปรแกรมนะครับ POSPOS เอ่อ Extra นะครับ กับหน้าจอที่สองนะครับ ตรงนี้นะฮะ กับกรณีที่เป็นเครื่อง Android ก็อย่างแรกเราต้องทำการ set ไอ พี ก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดโปรแกรมฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องใหม่ อย่างที่บอกนะครับ กดที่เมนูนี้เพื่อมันโชว์ ไอ พี นะครับ อันนี้คือลงท้ายที่หนึ่งห้าแปด เดี๋ยวรบกวนทางนี้ช่วยสอนตั้งค่านะครับ ก็มาที่เมนูนะครับ แล้วก็มาที่เขา POSPOS Show จากนั้นก็เลือกตรง ไอ พี address ตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกให้ตรง เวลากรอกตรงปุ๊บก็กดเชื่อมต่อครับ เอาล่ะ ตอนนี้มันก็จะขึ้นคำคำพูดว่า connected นะครับ ก็ลองทำออเดอร์เลยครับ ทำได้เลยครับ กดไปเลยนะครับ กดนี่เลยครับ โอเค กดชำระเงินครับ ก็ สามารถทำได้เหมือนกับ iOS นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ โอเคครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ POSPOS Show นะครับ กับกรณีเครื่อง Windows นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Customer นะครับ ตรงบริเวณนี้ ส่วนนี้จะเป็นหน้าจอ Windows เอาล่ะ เบื้องต้นก่อนก็ทำการนะครับ ไปที่นะครับเมนูแถวๆนี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับ POSPOS Show นะครับ ตรงนี้ นะครับไม่น่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ จะมีเมนูโพสโชว์อ่ะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ที่หน้าต่างนี้มันจะมีให้เรากรอกหมายเลข ไอ พี address นะครับ แล้วก็ต้องกรอกหมายเลข ไอ พี address นะครับ ให้มันสอดคล้องกับที่ตัวโปรแกรมของเรานะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ก็สามารถมาที่ตรงนี้ได้ ก็จะมีหมายหมายเลข ไอ พี address แบบนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ก็พอกรอกตรงเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถทำการกดเชื่อมต่อได้เลยครับ กดเลยครับปุ๊บ ระบบก็ทำการเชื่อมต่ออลองทำออเดอร์ดูครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเชื่อมต่อทำการชำระเลยครับ อือฮึโอเค กดชำระนะครับ ก็จะเด้งขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อมาที่ทาง POSPOS นะครับ ผ่านทาง ไลน์นะครับ at sign POS POS นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ